สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้เป็นดินกระถางที่ปลูกสลัดรอบที่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเทดินใส่กระบะ ตากแดดเอาไว้ฆ่าเชื้อไว้นะคะ ไว้ปลูกรอบต่อไป แดดร้อนมากเลยค่ะ 2-3 วันก็น่าจะโอเคแล้วแหละ ที่อื่นเป็นยังไงบ้างคะ ร้อนเหมือนที่นี่ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวจะเอา ดินตากแดดเอาไว้นะคะ ไว้ปรุงดินใหม่ ตากแดดฆ่าเชื้อฆ่าไข่แมลงอะไรก่อนนะคะ มีไส้เดือนด้วยค่ะทุกคน เดี๋ยว กระถางเนี่ยเราจะเอาไปล้าง แล้วก็ตากคว่ำตากแดดเอาไว้นะคะ ฆ่าเชื้อเผื่อมีเชื้อราอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะปลูกผักกินกันต่อค่ะ ไส้เดือนเต็มเลยนะคะเนี่ย ตัวช่วยพรวนดิน ดินปลูกผักนะคะ ที่หมักเอาไว้มีแกบ ดิบ มีใบไม้แห้ง แล้วก็มีมดด้วย แล้วก็ ใบก้ามปู ขี้วัวนะคะ อุ้ยไส้เดือน จึ๊บ นี่นะคะไส้เดือน ให้มันย่อยใบไม้นะคะ นี่ค่ะ ปลูกผักไส้เดือนเต็มเลย ให้มันช่วยพรวนดินให้เรานะคะ มีต้นบอนด้วย อันนี้อะไรเป็นสาวน้อยปะแป้ง เอาออกก่อนเดี๋ยวค่อย เก็บปลูกใหม่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะตากดินเอาไว้ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าค่อยปลูก อาทิตย์หน้าค่อยปลูกใหม่ เดี๋ยวเพาะกล้าต่อ จุด พื้นที่จำกัดนะคะ ต้องปลูกใส่กระถาง กลางวันก็แดดร้อนมากเลย ก็เลย แดดร่มลมตกหน่อยก็เลยมา ทำ สู้แดดไม่ไหวค่ะ แดดแรงมาก เอาดินมาตาก ฆ่า เชื้อแล้วก็ ฆ่า เผื่อจะมีพวก เบี้ยวัชพืชนะคะ จะได้ ฆ่าไปเลย นี่ซื้อดินถุงมาปรุงเองนะคะ เคยซื้อดินถุงมาปลูกแล้ว แต่ว่า มันไม่ขึ้น มันไม่งาม ก็เลยเอามาปรุงดินเอง ผสมเอง นะคะ กี่กระถางแล้วเนี่ย หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11กระถาง ได้3กระบะเนี่ยค่ะ 11กระถาง 3กระบะ เดี๋ยวจะได้ปลูกผักกินกันต่อ อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูค่ะ ว่าจะปลูกอะไรบ้าง เดี๋ยวไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ